นี่
อืม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนตอนเช้าๆด้วยผมทุกคน ฉันเก้งมาแต่เช้าเลยครับผมทุกคน
แต่เช้าเพิ่นว่า8 โมงแล้ว
<laughs> กินข้าว โอ้กินข้าว
โอ้ ยปิดไว้เบิดคืนเนี่ย
ภาษาไทยกลัวไปเลย
กินข้าวครับผมทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักคนตอนเช้าๆด้วยผมทุกคน
อร่อยอร่อย
นี่ทุกคนดูผมต้มจืด โหเมื่อคืนหอมมาก โอ้ มาเร็ว กินต้มจืด เก้งกินต้มจืด
ใครป่วยวะเนี่ยพี่อุ๊ด
ฮะ
ใครป่วย
อ้าวซดน้ำร้อนคอ
เออนึกว่ามีใครป่วย
ไม่มี ต้มให้น้องกินน้องไปถอนฟันมา
เป็นสามีที่ดีมากเลย
ใครเป็นคนต้มเนี่ย
ผม
อย่าให้น้องต้ม
ผู้ใดก็สูงไปได้เสา ผู้ใดก็สูงไปได้เสาเนี่ย มันเขามาในโกดังเลย
ฟันหรือหมอก็ไม่รู้เลย
โอ้ยไปเอาไก่มาลืม หนองไก่ก็ได้ให้กินจากเกลือบนละลายน้ำแข็งเกลือ
อืม
ขึ้นมาถึงบ้านแล้วกิน ขึ้นไปว่าจะไม่ทำกับข้าวหรอก โอ๊ยบ่ได้อีก ปุบปับปุบปับ ทอดมัน
ร้านยังไงเขา ปิด
เออดีแล้วป้าแวะก่อน
ได้
แวะหายายเนี่ย
บอกแต่เมื่อวานแล้ว
แกไม่ขายมาหลายวัน
ไอ้ร้าน
ไม่แต่มัน
แล้ว
ร้าน 25 บาทนะ
ยังไม่เปิดไง งั้นถ้าแบบปิด
เออเขาบอกว่าพรุ่งนี้หยุด
อืม
น่าจะวันนักขัตฤกษ์มั้ง
25 บาทนะ
เขาบอกแต่เมื่อวาน
หยุดวันนี้วันหนึ่งเหรอ
วันนี้วันนี้ ไม่ว่า เนื้อสัตว์ไม่ขายให้แล้วมั้ง
หืม
น่าจะเนื้อสัตว์เนื้ออะไรไม่ขายให้
หาเนื้อกินยาก หาของมาขายยากให้เขาหยุด มันไปให้เขาหยุดเขาไป วัดกัน พวกเนื้อน่ะเขามีตุนอยู่แล้ว
อื
ตลาดแม่ค้า
ม เจ้าฮอน
ป้ากำลังเห็นดีแล้วแวะซื้อข้าวเหนียวร้านตรงนั้นก่อนกลัวเย็นนะเขาไม่ขาย
ใช่
อืม
เขากลับบ้านหมดไหมไงหน้าขาว
เห็นรถยนต์แกมาแล้วนะ
แล้วก็ยังร้องอยู่
เมื่อวานก็เห็นแกเปิดร้านอยู่นะเมื่อวานเปิดประตูเพราะนี่อยู่นะ
อืม
ลูกก็นั่งเฮ็ดรถอยู่นี่เปิดซื้อมอเตอร์ไซค์โอ้นะ
อืม
แกขึ้นไปเนี่ย
อืม
ปอนมันปอนมัน
เป็นสามีที่ดีเลยเนาะทำต้มจืดให้เมีย
อืม
สามีแห่งชาติ
บอกว่าไม่ทำก็ไม่ได้กิน
ผมโดนดูช่างเก้ง จัดไก่มาชุดใหญ่
60 บาท
อืม
จักบาทขึ้นมาอ้ายคน
วันนั้นซื้อก็แถมข้าวเหนียวมาให้ห่อนึงด้วยยังโอม
จำยามเดียวอ้ายคน
จะให้ตลอด ทุกคนไปกดทุกคนไป กดติดตามช่อง YouTube ของยังโอมด้วยผมโดนแบงค์สว่างโซดาครับผม
เอานี่อร่อย
เพราะมัน
ก็มันหมู
อืม
ที่วุฒ
เออ แกงทอดมันหมู
เก่งนะเก่ง เขาบอกคือมัน
อร่อย
หมอก หมอกลายจนเขามาในโกดัง
อืม
นึกว่าจะผู้ใดสุมหยังเศร้า
ลูกปันขาแต่เสาเนี่ยไปเบาหน่อย
เนาะ เต็ม มองออกนอกระเบียงมาโอ้โห พระเจ้า นี่ใครเปิดเครื่องฟอกอยู่ปะเนี่ย
เก็บไว้มันตู้เย็นเลย
เมื่อคืนก็เปิด
เจอแล้วเปิดจนแจ้งจนถึงจะมาคุยกับเขามาอีกงาน
ก็เดี๋ยววันไหนไม่มีฝุ่นจะไม่เปิดแล้วเปลืองไฟ
เขย่าผ้าเช็ดตัวขึ้นเลย PM 2.5 จริงๆขึ้นมา
ได้
ของผมขึ้นเลย
แค่ทาแป้งมันก็ที่แล้ว
ฝุ่น
เริ่มปิดแอร์ตอนตี 3ตี 4ตี 3:40แล้วก็นอน
อืม
นอนรอหลับๆตื่นๆนอนรอว่าสัก ตี 5ครึ่งจะลุกขึ้นซักผ้า ตี 5:30
อืม
ลุกขึ้นปั่นผ้า น้องยายจอยก็ตื่นแต่เช้าไอ้น้องป้าอ้วนน่ะยายจอยตื่นแต่เช้า
อิ่มครับผมทุกคน ข้าวเช้าครับผมทุกคนเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวเข้างานแล้วผมทุกคน
นู่นกับอาปนุง
ใช่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดเตรียมตัวเข้างานแล้วผมทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆกับผมทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะรับชมคลิปโลกผมอยู่ที่ไหนที่ใดที่รับชมคลิปผมขอขอบคุณจากใจครับผมทุกคน วันนี้กินข้าวเช้าครับผมทุกคนขอให้พี่น้องพี่รักทุกคนกินข้าวเช้าอย่างอร่อยครับผมทุกคนจะได้มีเรี่ยวมีแรงครับผมทุกคน happy ในการกินครับผมทุกคน สุดยอดครับผม bye bye FC หน่อยเร็ว โอเค ช่างใหญ่กำลังกินข้าวผมทุกคน
ช่างใหญ่หน้าตาจิ้มลิ้มไหมครับผม ช่างใหญ่ที่นี่หน้าตาจิ้มลิ้ม ตะมุตะมิ
ยังไม่ได้ตัดผมเลย